What the fuck Undertale เมื่อ Sans ขอพ่อมีแฟน พ่อขอชุดเท่ๆหน่อย ได้สิ พ่อขอเครื่องประดับหรูๆหน่อย ได้สิ พ่อขอมีแฟนหน่อย ได้สิไม่ Sans กลัวความมืด หยี จะปิดไฟแล้วนะ เอื้อ <coughs> เมื่อ Sans ฝันร้ายฮะ โอ้นะ โอ้นะ ฝันร้ายจงหายไปเฮ้ย ร้องซะด้วย ฝันดีนะ และเมื่อถึงวันเกิดของ Sans เมื่อจับ Sans แต่งหน้าทำผม ไผ่วะ เมื่อแกสเตอร์ทำกับข้าวให้ลูกๆกิน Dad I want to try your cooking. Sure. โอ้ยเชี่ยโอ้ยสัตว์กรี๊ดอ้าอ้า I'm so sorry Dad. ทำหลังให้มันตรงๆหน่อย Sans How many times that I told you to keep your back straight? ชิบ่นจริงๆ มันไม่งามนะลูก ชายไทยต้องสง่าไว้ Like this ประชดแม่ง You wanna have a bad time. เมื่อแกสเตอร์ทำกับข้าวให้ลูกๆกินอีกครั้ง ว้าว
Wow.
Wow, you the great dad.
Wow, you the great dad.
Yes, I'm the great dad. เมื่อ Sans ถูกวิจารณ์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก เตี้ย สูงเท่านมแม่ ส่วนสูงจากใครอ่ะ ลูกใครอ่ะ <laughs> กูผิดอะไรเนี่ย ปากแห้ง My lip is dry เฮ้ย That day
Hey, where did you get that baby from?
I got
Hey, where'd you get that body from? Hey, where'd you get that body from?
What the fuck Undertale?